สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทปฏิบัติการการควบคุมแมลงศัตรูพืชและโรคพืชโดยชีววิธี ในหัวข้อบทปฏิบัติการเรื่องการใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพรในการควบคุมเชื้อราก่อโรคพืชบางชนิด เชื้อราก่อโรคพืชที่ใช้ในการทดลองจำนวน 4 ชนิด ได้แก่ Colletotrichum gloeosporioides Phytophthora Rhizoctonia solani และ Fusarium oxysporum พืชสมุนไพรที่ใช้ในการทดลองได้แก่ พืชตระกูลเหง้า เช่น ขิง ข่า ขมิ้นชัน กระชายดำ ไพล กระทือ ว่านชักมดลูก โดยสกัดด้วยเอทานอล 80% จะได้สารสกัดหยาบสำหรับใช้ในการทดสอบ นำสารสกัดหยาบจากพืชมาละลายด้วย DMSO เพื่อเตรียมเป็นสต๊อกให้มีความเข้มข้น 10% weight by volume จากนั้นดูดสารสกัดหยาบของพืชแต่ละชนิดจากสต๊อก ผสมกับอาหาร PDA ให้ได้ความเข้มข้น 0.5 1 และ 5% weight by volume คำนวณโดยใช้สูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ผสมให้เข้ากัน ปล่อยทิ้งไว้ให้อาหารแข็ง ชุดควบคุมจะใช้อาหาร PDA และสารฆ่าเชื้อราคาเบนดาซิม ที่ความเข้มข้น 0.05% weight by volume ใช้ cork borer ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5 มิลลิเมตร เจาะเส้นใยเชื้อราก่อโรคพืชที่เจริญบนอาหาร PDA นำชิ้นเส้นใยเชื้อราที่เจาะไว้ วางคว่ำบริเวณจุดกึ่งกลางของจานเพาะเชื้อที่เตรียมไว้ จากนั้นนำไปบ่มที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 3 วัน วิเคราะห์ผลการทดลองโดยการวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของโคโลนีเชื้อรา หลังจากนั้นนำค่าที่ได้มาคำนวณเปอร์เซ็นต์การยับยั้งการเจริญของเส้นใยเชื้อรา